ทำ3ข้อนี้ ถ้าอยากเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายวิ่งหา ไม่ใช่แค่ผู้ชายธรรมดานะครับ เป็นผู้ชายดีๆที่คุณต้องการด้วย ข้อที่1เป็นผู้หญิงผู้หญิง ความหมายก็คือในรูปแบบผู้หญิง คุณไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเลย คือเป็นตัวเองนั่นแหละ คือเป็นตัวเองในรูปแบบที่คุณเป็นผู้หญิงนั่นแหละถูกต้องแล้วนะครับ อาจจะปรับบ้างเล็กน้อย อย่างเช่น คุณอาจจะเคยเห็นใช่ไหมที่ผู้ชายโอ้โหชอบมองผู้หญิงอย่างนั้นอย่างนี้อวบอึมสยิมเกยนะครับ ก็อาจจะชอบมองใช่ไหม แต่พอเวลาเขาเลือกเป็นแฟนเป็นคู่เขาทำไมเขาไม่ได้เลือกเอาว่าแต่งตัวเซ็กซี่มันผิดไหมไม่ได้ผิดครับ ผู้ชายหลายๆคนก็เลือกความเซ็กซี่นะชอบดูด้วยอยากให้แฟนตัวเองเซ็กซี่นั่นแหละ แต่ไม่ได้ว่าอยากให้โชว์ทุกคน ไม่ได้อยากให้โชว์ทุกช่วงเวลา และข้อที่2รับฟังเก่ง สังเกตไหมครับว่าบางครั้งนะเอาแค่เพื่อนเราที่เป็นผู้ชาย เวลาเขาพูดเวลาเขาโม้เรื่องแบบเล่นเกมไปเตะฟุตบอลไปดูฟุตบอลเล่นดนตรีบางครั้งคุณอาจจะแบบเฮ้ยอะไรวะไม่เห็นรู้เรื่องเลยไม่เห็นชอบเลยไม่สนใจฟังแบบหูทวนลมไปเถอะอะไรทำนองนี้นะครับคุณสังเกตไหมว่าคุณก็จะไม่ค่อยสนิทกับเพื่อนคนนั้น คุณก็จะไม่ค่อยได้ใจเพื่อนคนนั้นหรอก ผมเคยมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งนะครับตอนที่อยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายประมาณไม่กี่ปีมานี้นะครับปี2ปีนะครับเป็นผู้หญิงที่เพื่อนผู้หญิงด้วยกันก็ชอบคุยชอบปรึกษา เพื่อนผู้ชายในห้องทั้งหมดรวมถึงเพื่อนผู้ชายข้างนอกที่แบบเป็นเพื่อนของเขาอีกทีหนึ่งอ่ะ ก็มักจะชอบมาคุยกับเขาชอบมาปรึกษาเขาถามว่าเขาหน้าตาดีที่สุดในห้องไหมก็ไม่นะครับก็ให้หน้าตาดีปกติของผู้หญิงหลายๆคนแต่สิ่งที่เขามีก็คือการรับฟังเว้ยบางครั้งเนี่ยผมมีเรื่องอะไรยังต้องไปบ่นให้เขาฟังเลยนะครับไปพูดให้เขาฟังแล้วเขาไม่ใช่แค่รับฟังเฉยๆนะสมมติเราไปบ่นเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นแบบเราสอบวิชาเคมีได้คะแนนน้อยจริงๆเราน่าจะทำได้มากกว่านี้นะนู่นนี่นั่นอาจารย์ออกยากจังเลยเวลาเขารับฟังเนี่ยเขาไม่ใช่แค่ฟังแล้วเอออเอออเฉยๆครับเขาก็จะมีการโต้ตอบออกมาด้วยว่าอ๋อเราก็ทำไม่ค่อยได้นะหรือว่าบางทีเราคุยเรื่องเกมที่เขาไม่เล่นนะเรารู้นะเขาไม่เล่นเราก็แค่บ่นๆเขากลับมาฟังเราแล้วก็ตอบเราว่าเอ้าแล้วทำไมเกมนั้นถึงเป็นอย่างนี้ล่ะแล้วถ้าเกิดใช้อันนี้ไม่ดีกว่านี้หรออะไรเงี้ยมันเหมือนกับเขาตั้งใจฟังในเรื่องราวที่เป็นของเราอ่ะจึงทำให้ผู้ชายหลายๆคนนะครับเข้าหาเขาตลอดเวลาแต่ต้องมีข้อที่3ด้วยนะครับเกราะป้องกันเพราะว่าเมื่อผู้ชายเริ่มเข้าหาเราเยอะขึ้นหรืออยากมาคุยกับเราอยากมาปรึกษาเราผู้ชายบางคนก็เริ่มเรียกว่าหยอดคำหวานเริ่มจีบอย่างเช่นคุณจะต้องมี list แล้วครับว่าผู้ชายที่คุณต้องการมีอะไรบ้างอะไรที่ไม่ต้องการบ้างต้องแบบใจแข็งเลยนะถ้าเกิดผู้ชายบอกโอ้โหหน้าตาดีเข้ามาเลยนะตรงสเปคมากเลยแต่นิสัยที่คุณไม่ต้องการก็คือเจ้าชู้เฮ้ยฉันไม่ชอบคนเจ้าชู้คนนี้เจ้าชู้ว่ะถ้าเกิดคุณรู้คุณตัดตั้งแต่แรกเลยครับอย่าไปเล่นด้วยตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมข้อสุดท้ายแล้วคุณอาจจะหลงเสน่ห์เขาโดยไม่รู้ตัวก็ได้คือตอนนั้นคุณก็จะมาเสียใจเสียดายเนาะที่เราไม่ตัดเขาตั้งแต่แรกทำไมเขาเจ้าชู้ขนาดนี้นะคุณก็อาจจะเศร้าโศกเสียใจในภายหลังได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายดีๆเต็มไปหมดเลยวิ่งเข้ามาหาคุณให้คุณได้เลือกก็อย่าลืมทำ3ข้อนี้ครับ